ค่ะ เรามาดูที่หน้าจอนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ การตั้งค่ามีอะไรบ้างนะคะ ตั้งค่าหน้าจอในรถเมื่อกี้เราพากันตั้งค่าแล้วในส่วนของตั้งค่าหน้าจอเห็นตัวเลขศูนย์เนาะที่เป็น windshield ขึ้นที่กระจกบังลมเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ตั้งค่าเสียงนะคะ ก็จะมีในส่วนของตั้งค่าเครื่องเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงทุ้มเสียงแหลม ตำแหน่งของการฟังเพลงนะคะ แล้วก็โหมดนี้ค่ะ โหมดอ่า Stereo Boost นะคะ แล้วก็เป็น Center Point เนาะก็สามารถเลือกนะคะอ่าอรรถรสในการฟังเพลงนะคะได้เลย Audio Pilot ค่ะ เป็นการปรับระดับของเสียงนะคะ เพื่อชดเชยเสียงรบกวน ก็สามารถเลือกได้ถึง สี่ ระดับได้เลยนะคะอ่าค่ะ แล้วก็ในส่วนของตั้งค่าความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีการควบคุมการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Mazda Radar ที่เราพากันตั้งนะคะ แล้วเปิดนะคะ หรือว่า Driver Attention Alert นะคะ ติ๊กถูกคือการเปิดการใช้งานระบบของเขา เตือนเมื่อเมื่อยล้า เมื่อเมื่อยล้า เมื่อยล้าขณะขับขี่เขาสังเกตพฤติกรรมของเรา เริ่มจะหลับในเริ่มจะเป๊หรือเปล่านะคะ ยี่สิบ นาทีแรกถ้าเรามีการแบบนั้น เขาจะโชว์ติ้งเป็นรูปถ้วยกาแฟขึ้นมานะคะ ให้เราปลอดภัยได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เตือนความปลอดภัยนะคะ ก็จะมี Rear Cross Traffic Alert เตือนเมื่อเราถอยหลังแล้วมีอ่าสิ่งกีดขวางอยู่ในมุมจุดอับสายตาที่เรามองไม่เห็นนะคะ เขาก็จะเตือนขึ้นมา Lane Departure Warning System อันนี้เตือนเมื่อรถเราเบี่ยงออกนอกเลนโดยที่เราไม่ตั้งใจ เตือนแบบไหนบ้าง เตือนเป็นมีทั้งเสียงเตือนนะคะ หรือว่าเตือนเป็นการสั่งที่พวงมาลัยอย่างเดียว อันนี้เปิดไปทั้งเตือน แล้วก็ทั้งเสียงเตือนแล้วก็การสั่นที่พวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้าสามารถมาเลือกได้จากตรงนี้ Blind Spot Monitoring นะคะ อันนี้เตือนจุดอับสายตาตอนที่เราเปลี่ยนเลนนะคะ เปิดไฟเลี้ยวฝั่งไหนเขาก็จะโชว์โชว์ขึ้นมาให้เราพร้อมกับเสียงนะคะ มีทั้งภาพแล้วก็เสียงโชว์ขึ้นมาเตือนให้เรานะคะ เราสามารถเลือกได้เนาะตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของค่ะ ป้องกันก่อนเกิดอุบัติเหตุนะคะ Lane Keep Assist System อันนี้จะควบคุมพวงมาลัยให้รถอยู่ในเลนเนาะนะคะ แล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนก่อนการชนนะคะ Smart Brake Support Brake ที่ด้านหน้านั่นเองนะคะ ตรงนี้เขาจะเตือนให้เบรกก่อน มีคำว่าเบรกขึ้นมา เราไม่เบรก เดี๋ยวเขาเบรกให้เองนะคะ แล้วก็ถอยหลังเช่นกันนะคะ เราถอยๆไประบบอ่าต่างๆเตือนแล้ว เสียงดังแล้ว เราไม่เบรก เดี๋ยวเขาจะเบรกให้เรานะคะ อันนี้ถูกเปิดไปเช่นกัน จอแสดงผลต่างๆนะคะ มุมมองถูกเปิดนะคะ เซ็นเซอร์ก็ถูกเปิดไว้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยจอดต่างๆนะคะ มีระดับเสียงเตือนเนาะถูกเปิดไว้ค่ะ แล้วก็การตั้งค่าตัวรถนะคะ ก็จะมีการล็อกประตูสามารถล็อกประตูอัตโนมัติได้หลายวิธีเลย ไม่ว่าจะเป็นล็อกขณะขับ ล็อกขณะขับขี่ปลดล็อกปิดสวิตช์นะคะ ลูกค้าสามารถมาเลือกการล็อกอัตโนมัติได้จากตรงนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็ล็อกซ้ำอัตโนมัติเราเข้ามาในรถแล้วพร้อมที่จะออกไปแล้ว เราไม่รู้ว่าเราล็อกรถหรือยัง ให้เขาล็อกให้อัตโนมัติ สามสิบ วิ หกสิบ วิ เก้าสิบ วินะคะ ลูกค้าสามารถเลือกติ๊กถูกได้นะคะ แล้วก็ระบบล็อกอัตโนมัติเมื่อเราออกห่างเราดับรถและเดินออกไปแล้ว ปิดประตูแล้วไม่รู้ว่าล็อกรถหรือเปล่า ระบบนี้ติ๊กถูกไว้ เขาจะล็อกให้เมื่อเราเดินออกห่างจากตัวรถนะคะ ระดับเสียงรีโมทนะคะกุญแจรีโมทที่เรากดตึ๊ดๆกันนะคะเราก็จะมีเสียงสูงกลางต่ำให้ลูกค้าสามารถเลือกเสียงได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของโหมดนะคะปลดล็อกที่กุญแจรีโมทนะคะเพื่อความปลอดภัยเราเป็นผู้หญิงเนาะบางทีเราไปคนเดียวนะคะเรากดหนึ่งครั้งเนี่ยมันเปิดทุกบานเลยก็ไม่ปลอดภัยเราก็กดหนึ่งครั้งเนี่ยให้เปิดแค่บานคนขับอย่างเดียวต้องกดถึงสองครั้งทุกบานถึงจะเปิดเราสามารถมาเลือกได้จากตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของไฟสว่างภายนอกนะคะก็เลือกนะคะความไวนะคะของไฟด้านหน้าต่ำกลางสูงจากตรงนี้ได้เลยนะคะ Adaptive แอล อี ดี Headlamp นะคะเป็นไฟ อัจฉริยะ สูงต่ำตามความเร็วของรถขับรถความเร็วสูงเป็นไฟสูงขับรถความเร็วต่ำเป็นไฟต่ำรถสวนมาเขาหลบให้เป็นบางดวงไม่รบกวนสายตาคันที่สวนมาให้อันนี้ถูกเปิดไปนะคะไฟ Daytime ติ๊กถูกไว้ค่ะเพื่อเป็นการเปิดนะคะ Coming Home Light ค่ะเวลาที่เราจอดรถแล้วลงจากรถแล้วเราอยากให้ไฟหน้าติดค้างไว้เรามาเปิดจากตรงนี้ค่ะสามารถหน่วงได้ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะแล้วก็ในส่วนของ Living Home Light เรากลับมาที่รถมันมืดเนาะกดปลดล็อกไฟจะสว่างให้ทำให้เราเดินเข้ารถได้อย่างปลอดภัยเนี่ยจะเปิดไว้เช่นกันสามารถหน่วงเวลาได้ตามกับ Coming Home Light นะคะเป็นการติ๊กถูกเขาไว้นะคะไฟส่องสว่างภายในก็เช่นกันสามารถเลือกหน่วงเวลาให้เขาดับไปได้นะคะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนแล้วเปิดอัตโนมัติไว้อันนี้ก็ติ๊กถูกเช่นกันกระจกมองข้างนะคะเราถูกพับอัตโนมัตินะคะติ๊กถูกไว้แบบนี้เวลาที่เราล็อกปุ๊บจะหุบเข้าปลดล็อกจะกางออกให้ออโต้เลยนะคะไฟเลี้ยวมีระบบที่ว่าเลี้ยวนะคะเรา ผลักก้านไฟเลี้ยวแค่ครึ่งก้านกระพริบหนึ่งสองสามเขาจะเด้งกลับคืนเวลาที่เราเปลี่ยนเลนเนาะก็กดเบาๆแค่ครึ่งก้านแล้วปล่อยนะคะแล้วก็ระดับเสียงของไฟเลี้ยวนะคะก็จะมีเสียงกลางเสียงสูงเสียงต่ำให้ลูกค้าได้เลือกเช่นกันนะคะ อ่าแล้วก็ในส่วนของไล่ฝ้าประตูท้ายก็สามารถนะคะเลือกระยะเวลาการทำงานนะคะไล่ฝ้าที่ประตูท้ายของเขาได้นะคะให้เลือกทำต่อเลขเขาปิดอัตโนมัติก็ได้สามารถมาเลือกได้เช่นกันหน่วงเวลาฝาถังน้ำมันในรุ่นนี้ไม่มีในส่วนของ อ่าตำแหน่งให้ดึงเปิดฝาถังน้ำมันละนะคะ เราล็อกรถเราล็อกฝาถังด้วยปลดล็อกรถก็ปลดล็อกฝาถังเข้าไปด้วยเช่นกันนะคะสำหรับตรงนี้นะคะมีการตั้งระยะนะคะเวลานะคะล็อกฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงให้เราด้วยนะคะสามารถหน่วงเขาไว้ได้นะคะเวลาที่เราล็อกรถแล้ว สามสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบ นะคะแต่ถ้าเราไม่หน่วงก็คือไปกับพร้อมกับการล็อกแล้วก็ปลดล็อกของรถของเราได้นะคะสามารถมาเลือกได้จากตรงนี้นะคะ ตั้งค่าการเชื่อมต่อบ้างค่ะก็จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธค่ะค่ะออกรถที่โชว์รูม Mazda เลอดิสของเรานะคะเราจะต้องขออนุญาตนะคะเชื่อมต่อบลูทูธก่อนออกไปจากเราทุกคันนะคะการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะเป็นการเอาเสียงจากมือถือของเราเนี่ยออกในลำโพงของรถนะคะเป็นเฉพาะเสียงนะคะที่ออกก็จะมีในส่วนของเราจะ test สองอย่างค่ะ test แรกก็คือการโทรออก test ที่สองก็คือการฟังเพลงนะคะอันดับแรกเรามาตั้งค่าเชื่อมต่อกันก่อนค่ะติ๊กถูกนะคะตรงคำว่าบลูทูธแล้วมาเลือกคำว่าจับคู่อุปกรณ์ใหม่ นะคะทำต่อค่ะหลังจากนั้นเรามาเปิดนะคะ ที่มือถือของเรานะคะ ให้เจอคำว่า ให้เจอนะคะคำว่า Mazda อ่า เจอแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เมื่อเราเจอแล้วสัญลักษณ์ที่เชื่อมต่อแล้วจะต้องเป็นรูปโทรศัพท์แล้วก็รูปตัวโน้ตเพลงแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ลูกค้า test เลยค่ะ ลองโทรออกสามารถโทรไลน์ได้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ จะเห็นว่าเพลงยังไม่ติดนะคะ ลูกค้าจะต้องมากดที่ตัวโน้ตตรงนี้ก่อนหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กดที่ Center Commander ใหญ่หนึ่งครั้ง กดอีกหนึ่งครั้งหาแหล่ง ของสัญญาณเลือกบลูทูธของเรา แล้วก็เปิดเสียงด้วยนะคะ น่าโอเคค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยเนาะ อันนี้คือการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เพียงเท่านี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เรียบร้อยแล้วนะคะ การตั้งค่าค่ะ ก็จะมีการตั้งค่าเชื่อมต่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะ อย่างที่บัวบอกว่าในตรงนี้ไม่ได้มี เอส ดี card แล้ว เราก็จะใช้ในส่วนของการเสียบสายนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ กันเลยเนาะ ลูกค้านำสายชาร์จมาไหมคะวันนี้
ได้เอามา
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงลูกค้าลองใช้งานก่อนนะคะ ลองใส่ดูแล้วติดขัดตรงไหน
ค่ะ
โทรหาบัวนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาที่โชว์รูมมาด้าเลดิสได้ตลอดเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ นะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะ การตั้งค่าระบบนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นาฬิกานะคะ เราตั้งค่ามาให้แล้ว เวลาตรงไหมคะ ตรงเนาะนะคะแล้วก็ระบบนะคะ
ค่ะ
ภาษาเป็นภาษาไทย การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นกิโลเมตรต่อลิตรเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการตั้งค่าก็จบเนาะ ระบบนำทางอย่างที่บัวบอกใช้ในส่วนของ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะคะการสื่อสารนะคะ
ค่ะ
เราเชื่อมต่อบลูทูธไว้แล้วในหน้านี้ก็นะคะ จะโชว์ในส่วนของ เบอร์โทร รับสายจากตรงนี้วางสายจากตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็โทรเข้าโทรออกไม่ต้องไปมองหา
ค่ะ
หยิบโทรศัพท์กดจากพวงมาลัยได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ความบันเทิงค่ะ ก็จะมีนะคะ ความบันเทิงนะคะ ก็จะมาดูแหล่งสัญญาณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เราก็สามารถเลือกฟังนะคะ ได้เลยนะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วนะคะ ในการหาคลื่นนะคะ ที่เราต้องการนะคะ จากตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลนะคะ ก็จะมีนะคะ ข้อมูลอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมีอะไรบ้างนะคะ แสดงผลการขับขี่ค่ะ จาก iStop ที่บัวบอกว่าเขาจะประหยัดน้ำมันเวลาที่รถจอดสนิทนะคะ รถเราจอดสนิทปุ๊บเขาจะไม่ทำการจ่ายน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์จะหยุดการทำงานนะคะ น้ำมันที่เขาไม่ได้จ่ายนั่นแหละค่ะ เขาเอามาวิ่งต่อนะคะ หน้านี้จะแสดงให้เห็นว่า iStop เนี่ยเขาทำงานไปแล้วเท่าไหร่นะคะ แล้วเวลาที่เขาทำงานก็คือน้ำมันไม่ได้จ่าย น้ำมันที่ไม่จ่ายตรงนั้นเนี่ยเอามาวิ่งต่อได้อีกกี่กิโลนะคะ เวลาที่ไม่ได้จ่ายน้ำมันนะคะ ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ได้ปล่อยออกไป ต้นไม้ก็สวยค่ะ โลกก็สวย ต้นไม้ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ หน้านี้หน้านางงามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ในส่วนของอัตราการประหยัดเนาะ ก็จะมีอีกหน้าหนึ่งเนาะ จะเป็นในส่วนของหน้าถ่ายทอดพลังงาน หน้านี้จะบอกว่า iStop เนี่ยเขาพร้อมทำงานแล้วหรือยังนะคะ สำหรับ iStop ตอนนี้ในอุณหภูมิเนี่ยยังไม่ได้เนาะ เขาก็ยังจะไม่พร้อมทำงาน เมื่อทุกอย่างพร้อมทำงานแล้วขับรถไปเนี่ยนะคะ ขอแค่เราเปิดไว้เนาะ เดี๋ยวเขาก็ จะประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เราอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งค่ะ หน้าประวัติประวัติประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง หน้านี้จะบอกด้านบนบอกเป็นนาทีเลย ว่ากี่นาทีแล้วที่เขาประหยัดนาที ห้า นาทีแรกประหยัดเท่าไหร่ จนถึง หกสิบ นาทีเนี่ยเขาประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็บอกเป็นรอบค่ะ ว่าแต่ละรอบเนี่ยประหยัดเท่าไหร่ อย่างรอบนี้รอบปัจจุบันเนี่ยประหยัดอยู่เท่าไหร่ กี่กิโลลิตรนะคะ หน้านี้จะบอกแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็ สถานะของรถนะคะ ตรงนี้นะคะเขานะคะจะข้างบนสุดเนี่ยจะเป็นการ แจ้งเตือนความผิดปกติ ตอนนี้ไม่ได้มีสิ่งผิดปกติใดๆ ก็เลยไม่มีอะไรการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนในส่วนของการรับบริการครั้งต่อไปนะคะ ระยะทางที่เหลือนะคะเขานับถอยหลังให้เราหมื่นโลเนาะนะคะ จนถึงหมื่นโลเนี่ยอีกเท่าไหร่จะถึงหมื่นโลนะคะ จะ นับจากหมื่นแล้วก็ลดลงมาจนถึงศูนย์นะคะ พอถึงรอบการเข้าเช็คระยะหมื่นโลเนี่ยนะคะ จะแสดงโชว์ที่หน้าจอเรือนไมล์